สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทางบ้านที่รักทุกๆท่านวันนี้เมขลาพยากรณ์จะพาคุณผู้ฟังมารับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีตุลและก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์เนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปเมขลาพยากรณ์อยากจะขอกำลังใจคนละ1ไลค์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะเมื่อคุณผู้ฟังทางบ้านพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม 2565 เรามาเริ่มกันที่การงานก่อนเลยค่ะสำหรับดวงการงานชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานในส่วนของตรงนี้จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานต่อชาวลัคนาราศีตุลพอสมควรโดยเฉพาะใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่มีโอกาสสำเร็จได้งานที่ดีที่ถูกใจหรืองานที่ปรารถนาเข้ามาและดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะที่หมายถึงโชคลาภเงินพิเศษย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของวาสนาการเงินที่มาจากการทำงานการลงทุนผลประโยชน์กำไรจะได้รับผลตอบแทนมาค่อนข้างดีและดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลกันชาวลัคนาราศีตุลมักจะมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะเพื่อนกัลยาณมิตรจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องการงานเดินทางไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องงานส่วนเรื่องของข้อเสียนั้นดาวพระเสาร์เจ้าเรือนพันธุเล็งมาที่เรือนการงาน6 กับ 7 เป็นคู่พัดภาคถ้ามองในแง่ร้ายคือมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานแบบกระทันหันมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวได้ง่ายแต่ถ้ามองในมุมดีๆคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกทุกข์ใจก็จะเป็นช่วงที่เราจะกล้าคิดกล้าในการตัดสินใจเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมหรือไม่สามารถที่จะบอกใครได้ในช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ที่เรือนการงานก็มีโอกาสตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะและพอมาในช่วงของวันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวพระเกตุที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพพันธุในช่วงนี้ก็จะส่งผลดีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเก่าต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับสายยานแห่งพญานาคราชจะกลับมามีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีตุลอีกครั้งหนึ่งหากเป็นไปได้ควรบูชาเกี่ยวกับพญานาคราชหมั่นสวดมนต์บูชาขอพรพญานาคราชอยู่เป็นประจำแล้วจะดีจะสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นโดยรวมชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องงานมักจะมีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับงานเข้ามามีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานแต่ข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความสำเร็จมีโอกาสมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะณตอนนี้ไม่มีดาวมฤตยูมาเล็งลัคนาอีกต่อไปจะทำให้ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลเปิดมากขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วดีแน่นอนค่ะและอย่างที่บอกเลยให้หมั่นสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยขอพรเกี่ยวกับสายยานแห่งพญานาคราชบูชาพญานาคราชในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะดีแก่ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลแน่นอนค่ะ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักซึ่งเรือนภพกดุมภะตอนนี้ไม่มีดาวอะไรมากุมมีเพียงดาวมฤตยูที่เล็งมาทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์สูญเสียเงินได้ง่ายแต่ในแง่ดีคือจะมีโอกาสใหม่ๆในการลงทุนหรือมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานออนไลน์งานต่างประเทศแดนไกลก็จะส่งผลดีแต่ข้อเสียก็คือมักเก็บเงินไม่อยู่ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนกดุมภะได้โคจรไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคส่วนดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดาวสองดวงนี้เป็นคู่ธาตุลมย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเป็นคู่ธาตุทำให้เรื่องการเงินช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะดีกว่าเดือนมิถุนาและกรกฎาอย่างแน่นอนใครที่ต้องการจะสร้างเนื้อสร้างตัวความสำเร็จให้แก่ตนเองในเรื่องของเงินเงินทองทองช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะจากคนที่ดีเป็นอย่างมากมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภได้เงินก้อนใหญ่โดยเฉพาะเงินลงทุนที่มาจากเรื่องงานเพราะดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะไปอยู่ที่เรือนการงานอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของคุณและดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรซึ่งแปลว่าความยิ่งใหญ่ ความสำเร็จแบบโลดโผนแต่อาจจะต้องเหนื่อยก่อนจึงจะได้มาเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเป็นช่วงที่คุณนั้นจะสร้างโอกาสในเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินการงานเข้ามาแบบพร้อมๆกันถึงแม้จะเหนื่อยมีเรื่องให้คุณต้องแบกรับเดือดเนื้อร้อนใจบ้างแต่ถามหาถึงความสำเร็จมีเข้ามาแน่นอนและมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนโชคลาภเป็นตำแหน่งดาวที่มีพลังสูงสุดในรอบปีทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะเกิดโชคลาภเงินก้อนใหญ่ดีสุดในรอบปีเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลหากใครต้องการจะลงทุนหวังผลกำไรเรื่องการเงินตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปเป็นช่วงที่วาสนาโชคลาภการเงินเปิดอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงวันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินหลักจะโคจรมาตกเรือนภพมรณะส่งผลทำให้เรื่องการเงินอาจจะมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายมีรอยรั่วมีโอกาสเงินรั่วเงินไหลเก็บเงินไม่อยู่และที่เรือนลาภะถึงแม้ดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ในช่วงของวันที่ 17 สิงหาคมแต่ว่าดาวพระพุธเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ที่เรือนโชคลาภอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินพอสมควรควรบริหารจัดการวางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆมีรายรับเข้ามาก็เก็บเงินไม่อยู่ชาวลัคนาราศีตุลควรหาโอกาสทำบุญชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำหมั่นทำบุญใส่บาตรสวดมนต์สวดบทพระคาถาเงินล้านจะช่วยเสริมดวงวาสนาเรื่องการเงินและเสริมพลังบุญทำบุญบ่อยๆดวงวาสนาการเงินจะเปิดมากขึ้นกว่านี้และทำบุญชำระหนี้สงฆ์จะเป็นการอุดรอยรั่วเกี่ยวกับเรื่องการเงินในดวงชะตาของคุณได้ดีด้วยเช่นกันอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยนะคะ ความรักชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักแล้วดาวพระอังคารยังเป็นเจ้าเรือนคนรักคู่ครองสำหรับคนโสดเป็นช่วงจังหวะเกณฑ์ที่ดีตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมดวงความรักคนโสดมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีโอกาสจะมีคนเข้ามาโดยผ่านการเดินทางไกลไปไกลๆต่างถิ่นต่างแดนและช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จะได้กินเด็กหรือมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบมาถูกใจ เพราะมุมนี้มันเป็นมุมเล็ง ดาวมันเล็งมายังตัวคุณ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสโดนสารภาพรัก มีโอกาสจะมีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้น และเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่มีโอกาสได้สละโสดมากที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ แต่พอหลังจากผ่านวันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวพระอังคารจะไปตกเรือนภพมรณะสำหรับคนโสดช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน หรือมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจโดยผ่านการเล่นสื่อโซเชียลมีเดีย การไปต่างประเทศ อาจจะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาติดพันหรือมาชอบพอ หรืออาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติ มีคนต่างประเทศมาสนใจในตัวคุณ แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เป็นช่วงที่ดาวความรักไม่ดีมากนักต้องระวังมีเกณฑ์พลัดพรากห่างกัน มีเรื่องทำให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ยิ่งดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลมอยู่กับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวอากาศธาตุ ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุล เรื่องของความรักจะแปรปรวนง่าย อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงบ่อย อย่าทำอะไรตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองมากนักไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลควรทนุถนอมน้ำใจ ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีๆ ส่วนสำหรับใครที่สถานะยังไม่ชัดเจน หลังจากวันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไป ดวงความรักของคุณก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไป อาจจะไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าหรือว่าหวือหวามากนัก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับดวงความรักทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องเมขลาพยากรณ์ อย่างไรขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทางบ้านคนละ1ไลค์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้พร้อมกับคอมเมนต์ให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ